เฉลิมศักดิ์ โอเค ภูริพัฒน์สิทธิวงศ์ ภูวดลชูกร โอเค ปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์มายัง มาแล้วพงศธรครับ พงศธรมายังครับ พงศธรจีโพพันธ์ พลวัฒน์พลวัฒน์ พลวัฒน์อยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวครูแนะนำชื่อครูก่อน ครูชื่อเรือเอกหญิงมนทาแก้วอ่อนนะคะ ห้องเราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาสองท่าน จะมีครูเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ช่วยอีกคน อาจารย์อีกคนชื่ออาจารย์แบนนะคะ เป็นอาจารย์ผู้ช่วยในตอน8เราของเราเป็นภาคปกติเนาะ โอเค อันนี้ติพงศ์ มาไหมคะ วิสิต สุภกิจ โอเค สุภมงคล สิทธิเดชมาแล้วเนาะโอเค วิสิตล่ะ มาแล้ว มีใครไม่มีชื่อในนี้มั้งอ่ะ ก็คือคาบ1คาบ2จะเริ่มตอน8โมง ถึงประมาณ9:40 นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เขาอาจจะให้งานให้รายละเอียดอะไรไปเราก็เอากลับไปศึกษาต่อเนาะ มีใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหม ถามครูได้ ครับผม ในแต่ละวันที่เข้าเรียนเริ่มตั้งแต่วันที่18พฤษภาเป็นต้นไปนะคะ มีปัญหาขัดข้องอะไรนักเรียนก็ติดต่อครูมาโดยตรงเลยนะคะ โอเคไหม อ่ะครูฝากด้วย กลุ่มเรียนที่เท่าไหร่ลูกกลุ่มที่4อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เขาคงจะเริ่มแล้วเพราะตอนนี้8โมงแล้วนะคะถ้ายังไงพิมพ์ชื่อไว้เดี๋ยวครูไป list อีกทีหนึ่งนะครู save แชทไว้ก่อน โอเคครับ
เนี่ยครับอันนี้ไม่มีไมค์
แล้ว ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราติดต่อกันทางไลน์อีกทีนะครับในกลุ่มเนาะ มีอะไรรีบติดต่อมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้
มันค่าที่เทค
แจ้งครูมาว่าจะรับหนังสือเองหรือว่าจะให้ครูส่งไปให้ยังไงนักเรียนแจ้งเข้ามาในทางไลน์กลุ่มเรานะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ไปเข้าเรียนก่อนตั้งใจเรียนกันนะ จำชื่ออาจารย์มาฝากครูด้วย เดี๋ยวตอนเย็นมาถามเป็นรายบุคคลว่าอาจารย์ชื่ออะไร โอเคนะอ่ะโอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปเข้าเรียนต่อนะ อ่ะแล้วออกเลยจ้าจ้าบ๊ายบายค่ะ